นายโคทมอาริยาผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาและพัฒนาสันติศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลกล่าวถึงการสร้างความปรองดองว่า สังคมไทยมีศักยภาพในการก้าวสู่ความปรองดองแต่การสนับสนุนให้เกิดการพูดคุยและยอมรับกันฟังกันนั้นยังมีไม่มากนักค่ะ ซึ่งจะหากสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นสังคมไทยต้องมีความพร้อมที่จะก้าวไปสู่อนาคตสังคมต้องไม่ย่ำอยู่กับที่และไม่ต้องก้าวถอยหลังหรือจมอยู่กับปัญหาความขัดแย้งเดิมๆการสร้างความปรองดองในสังคมต้องเกิดจากการแสดงแลกเปลี่ยนรับฟังความคิดเห็นและคุณค่าที่ประชาชนแต่ละชุมชนเป็นผู้กำหนดซึ่งมีอยู่อย่างหลากหลาย
สังคมต้องพร้อมเสมอฮะสังคมต้องก้าวออกไปสังคมจะอยู่กับที่ ไม่ได้ทีนี้ก้าวไปในทางนี้เนี่ยไปในทางอนาคตที่ดีที่เขาบอกว่าเป็นอนาคตที่ดีมันดีกว่าที่จะย่ำอยู่กับที่หรือไม่ก็ถอยหลังไปอยู่กับความขัดแย้งเดิมๆ สังคมพร้อมทุกเมื่อแหละครับเพียงแต่ว่าเขาได้รับการสนับสนุนมากน้อยแค่ไหนและผมเห็นว่าสังคมมีศักยภาพครับ
สำหรับแนวทางในการสร้างความปรองดองนายโคทมได้กล่าวต่อว่าการสานเสวนาภาคประชาชนเป็นวิธีหนึ่งที่ให้คนที่มีความเห็นต่างกันได้พูดคุยกันค่ะได้ร่วมเสนอความคิดเห็นได้รับฟังกันโดยเริ่มจากชุมชนหรือว่าหน่วยเล็กๆในสังคมซึ่งแต่ละชุมชนจะมีคุณค่าหรือสิ่งที่ประชาชนอยากให้เกิดขึ้นในชุมชนของตนเองของแต่ละชุมชนจะมีคุณค่าที่แตกต่างหลากหลายซึ่งประชาชนจะเป็นผู้กำหนดคุณค่าหลักของแต่ละชุมชนเองค่ะซึ่งคุณค่าเหล่านั้นได้แก่ความยุติธรรม สันติธรรม ความซื่อสัตย์ และความสามัคคีเป็นต้นค่ะ เมื่อชุมชนได้เห็นคุณค่าหรือสิ่งที่เป็นเป้าหมายแล้ว ขั้นต่อมาก็คือการกำหนดบทบาทของตนเอง การเสนอบทบาทต่อผู้ทำหน้าที่แทนประชาชน เพื่อนำไปปฏิบัติและปรับใช้เป็นกฎหมาย เพื่อมารองรับความคิดเห็นที่ใกล้เคียงกัน เพื่อให้เป้าหมายของชุมชนเกิดขึ้นจริงค่ะ
ผลมันจะตกอยู่แก่ชุมชน สมมติเราอยากได้ความยุติธรรม เราอยากเห็นใครในสังคมไทยโดยกว้างทำอะไรบ้าง แล้วเราอยากจะเห็น คนในชุมชนสร้างความยุติธรรมยังไงสร้างสามัคคีธรรมยังไง สร้างการเรียนรู้อย่างไร เพราะเป็นการเรียนรู้ของชุมชนไปในตัวครับ
ทางนี้ในชุมชนเดียวกันแต่ละชุมชนอาจจะมีความเห็นที่เหมือนหรือแตกต่างกันค่ะแต่การที่ประชาชนได้พูดคุยแสดงความคิดเห็นรับฟังและกำหนดทิศทางของชุมชนร่วมกันจะทำให้เกิดพลังขับเคลื่อนเกิดความคิดสร้างสรรค์ในการกำหนดเป้าหมายของชุมชนซึ่งเพียงพอที่จะช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นระหว่างผู้ที่คิดเห็นแตกต่างกันและทำให้สังคมไทยมาสู่แนวทางการปรองดองกันได้ค่ะ